วันคืนหมดไปหมดไป ชั้นแห่งวัยของเราก็ละลำดับไป กิจการงานอันใด ที่เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าสอนให้รีบทำเสีย ในวันนี้ เพราะใคร จะทราบได้ว่า ความตายจะมีมาในวันพรุ่งนี้ พูดถึงความตายแล้ว ถ้าเราไม่ยิบยกขึ้นมาพิจารณา เรานึกว่าชีวิตของเรานี่อยู่ยาวนาน ถ้าเรามาดู ตามหลักความจริงแล้ว ชีวิตของเราไม่ได้อยู่นานเลย มันหมดไปมันเสื่อมไปมันสิ้นไป ตลอดวันตลอดเวลา ส่วนความดีของเรานั้น หยุดชะงัก หรือท้อถอยหรือถอยหลัง มันไม่ได้ก้าวไปสู่ความ เพิ่มพูนหรือความก้าวหน้า หรือความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตใจของเรา ที่เราทั้งหลายพยายามฝึกพยายามอบรม เพื่อให้ได้หลักจิตหลักใจ ให้มั่นคงอยู่ในพื้นฐานแห่งความสงบ เพราะหลักแห่งความสงบนั้น เป็นเครื่องประกันของบุคคลที่จะได้รับความสุข ถ้าไม่มีความสงบแล้วจะหาความสุขไม่ได้เลย เมื่อไม่มีความสุขแล้ว เราจะหาความปราโมทย์ความปลอดโปร่งใจผ่องใสในจิตในใจ หาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นความสงบ เราควรพยายาม ภาวนาให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของเรา ความสงบคืออะไร นี่เป็นปัญหาที่เราจะต้องคบคิด อะไรเล่าเป็นผู้สงบ อะไรเล่าไม่สงบ อะไรเล่าควรแก้ไขอะไรเล่าไม่ควรแก้ไข ถ้าเราพิจารณา มาถึงตัวของเราแล้ว แบ่งส่วนเป็นสองส่วนคือส่วนรูปและส่วนนาม ส่วนรูปนั้น เขาก็ไม่มีอะไรที่แสดงออก ว่าเขาสงบหรือไม่สงบ เพราะเขาไม่ได้ปรุงแต่งคิดนึก เขาไม่ได้รับรู้ ใดๆสิ่งใดๆทั้งสิ้น ส่วนนามคือจิต เวทนาสัญญาสังขารสิ่งเหล่านี้ปรุงแต่ง มีความหมาย เวทนาก็เปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอไม่อยู่คงที่ สัญญาก็เปลี่ยนไปตามอยู่เสมอ ตามสังขารที่มันปรุงมันแต่ง สังขารก็เช่นเดียวกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวทนา ที่มันมาก่อกวน วิญญาณ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ ที่ตน ยึดตนหน่วง ที่ตนเสวยตนคิดตนนึก สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่า เราไม่มีสติ ระลึกรู้ตัวแล้วหาความสงบได้โดยยากหาความสุขได้โดยยาก ถ้าเรา สร้างสติ ระลึกขึ้นมา มาดูกายของเรา ที่เราทั้งหลาย ได้ท่องจำอาการของกายมี32อย่าง เกศาผมโลมาขน นักขาเล็บทันตาฟัน ตะโจหนัง ห้าอย่างนี้ ท่านเรียกว่าตะจะปัญจกะวรรคหนึ่ง สิ่งเหล่านี้อยู่ภายนอกเราเห็นได้โดยตา เราสามารถพิจารณารู้ความจริงได้โดยใจ การพิจารณารู้ผมรู้ขนรู้ เล็บรู้ หนัง รู้ฟันสิ่งเหล่านี้ มีประโยชน์แก่จิตใจมากทีเดียว เพราะจะได้เปิดเผยความจริงจิตใจก็จะได้ความรู้ความฉลาด ได้ญาณทัศนะเครื่องเห็นธรรมรู้ธรรม คือผม คือขนคือเล็บคือฟันคือหนัง ส่วนเหล่านี้ถ้าเราไม่พิจารณาก็เป็นเราเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ถ้าเราพิจารณาแล้วกลายเป็นธรรม เห็นความปฏิกูลไม่สะอาด ในส่วนเหล่านี้ ตามความเป็นจริง เราไม่หลง ยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิด เราจะเห็นความไม่เที่ยงเรียกว่าอนิจจธรรม เราจะเห็นส่วนทุกข์ จากสิ่งเหล่านี้มีมากมาย เราจะพยายามศึกษาหาความจริงในข้อนี้ เมื่อเรารู้ความจริงสิ่งที่ปรากฏขึ้น จนสิ้นสงสัย สามารถถอดถอนอหังการมมังการ ที่เราเคยลุ่มหลง เหตุปัจจัยที่อาศัยให้ทุกข์เกิด <coughs> คืออวิชชา ความหลงความไม่รู้ ในส่วนรูป อย่าเข้าใจว่าอวิชชานั้น อยู่ในตัวหนังสือหรืออยู่ในที่อื่น มันก็มืดมันก็อยู่ในถ้ำอยู่ในเหว อยู่ที่อื่น ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นเข้าใจผิด หรืออวิชชานั้นมันมืดอยู่ที่ใจ เลยไปขัดเกลาจิตใจให้สว่างไสวให้มันเห็น ไปขัดเกลาอย่างไร อวิชชาคือไม่รู้เท่าสังขาร อะไรเล่าสังขาร ที่มันปรุงมันแต่งขึ้นมาที่มันหลอกให้เราหลง เกศาก็เป็นสังขารส่วนหนึ่งที่มันปรุงขึ้นมา ผมก็ดีขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ ดี ทั้ง ห้าอย่างนี้ ล้วนแต่ เกิดขึ้นจากอาศัยสังขาร ปรุงแต่งขึ้นมา ให้ปรากฏ อยู่ได้ด้วยสังขาร ก็แตกดับด้วยสังขาร เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขารก็รู้จัก ผมรู้จักขนรู้จักเล็บรู้จักฟันรู้จักหนัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อความสุขเหมือนกับเราสำคัญ เหมือนกับเราเข้าใจอยู่ทั่วไป โดยพื้นธรรมดา แต่ดูในทางธรรมแล้ว สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าชาติพิทุกขาความเกิดขึ้น จากสังขารที่ปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาแล้ว ท่านว่าเป็นทุกข์ เพราะอะไร เพราะมันอยู่ในลักษณะ เรียกว่าไตรลักษณ์เช่นเดียวกันเหมือนกับธรรมส่วนอื่นๆ คืออนิจจ เพราะฉะนั้นเราพิจารณากรรมฐานทั้งห้าอย่างเท่ากับว่าเราภาวนาพิจารณารู้กายในกาย ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของกายที่มีอยู่ นี่เป็นส่วนหนึ่ง ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ที่ไม่เที่ยงที่มีอยู่ในกาย นี่ส่วนหนึ่ง ในไตรลักษณ์คือเรียกว่าทุกข์ ทุกขังอริยสัจจังในอริยสัจ ที่เราทั้งหลายพยายามอยากรู้อยากเห็น อยากได้อยากถึง ถ้าเราไม่พิจารณาสิ่งเหล่านี้เป็นทุกขสัจแล้วเราจะไปหาทุกข์ไม่เห็นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าและเราไม่ดู เราไม่รับรู้เราเห็นแต่ไปค้นหาแต่ทุกอย่างอื่น โดยอาศัยความจำแล้วก็ สัญญาส่งไปหาเพื่อ ให้ได้อริยสัจ ถ้าเราไม่เจริญสิ่งเหล่านี้ให้อินทรีย์แก่กล้า สามารถ ที่จะรู้ความจริงอันนี้เข้ามา การเจริญอินทรีย์ให้แก่กล้า เพื่อจะได้ปัญญา สว่างไสว เห็นแจ้งประจักษ์ชัดในอริยสัจคือทุกข์เหล่านี้ ก็อินทรีย์ที่เราเจริญเกสาแล้วก็เจริญให้อินทรีย์แก่กล้าได้ โลมาก็เจริญให้อินทรีย์แก่กล้าได้ อินทรีย์คืออะไร สัทธินทรีย์คือศรัทธา ศรัทธาเราเชื่อมั่น ในการภาวนาพิจารณากรรมฐาน ว่า นี่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้า <coughs> ที่พระพุทธเจ้าได้ประทาน ไว้ให้พวกเรา ท่องบนทรงจำเพื่อนำมาภาวนา ผู้ที่บวชเข้ามาตั้งแต่ ก่อน จะ <coughs> ครอง ผ้ากาสาวพัส <coughs> ต้องเรียนกรรมฐาน ต้องรับ กรรมฐานนี้ก่อน แล้วจึงมอบผ้า กาสาวพัสให้ครองบวช เพราะฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญในกรรมฐานนี้ถ้าไม่สำคัญ ท่านไม่ สอนเริ่มแต่ที่แรกเลย เรียกว่ามูลกรรมฐาน จิตจะสงบจิตจะละเอียดจิตจะมีปัญญาเพราะเราสลดสังเวชเห็นความจริงในสิ่งเหล่านี้แล้วก็สามารถที่กำจัด มูลอกุศล ได้ กำจัดความโลภกำจัดความโกรธ ซึ่งเป็นโลภะมูล โทสะมูลโมหะมูล ให้มันเบาบางจนกว่าจะหมดสิ้นไป ด้วยอินทรีย์ คือสัทธินทรีย์ให้เชื่อให้เลื่อมใสเอาใจใส่ ถ้าเราเพียรอยู่ในนี้เราเชื่อว่าเราจะพ้นทุกข์ได้ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าวิริเยนะอุกมัชเชติพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เราภาวนาด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ความพอใจ ในกรรมฐานที่ตนพิจารณา อย่าไปมองข้ามเพราะมีอยู่ทุกคน ของจริงมันมีอยู่ในเราแล้วแต่เราหลง ไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ ความรู้ตัว ระลึกเข้ามาประกอบ เป็นองค์มรรค เป็นเครื่องดำเนินออกจากทุกข์อย่างจริงจัง มัวทะเลถลายไป ปรุงไปแต่งในที่อื่นแต่สิ่งอื่น ไม่มีอะไรแน่นอนจริงใจและมั่นคง สักอย่างจับอันนั้นบ้างเอาตรงนี้บ้าง วกเวียน เป็นวัฏฏะวนหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เลยไม่ได้ ความสัตย์ไม่ได้ความจริงไม่มีกำลังมั่นคง พอที่จะเกิดปัญญา แทงตลอดในสัจธรรม เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย หยิบยกขึ้นพิจารณา อย่างใดอย่างหนึ่งเห็นจริงแจ้งประจักษ์ ในสมัยครั้งพุทธกาล บางองค์พิจารณาผมพอมีดโกนจดผมพิจารณาแล้วเห็นไตรลักษณ์สลดสังเวช เป็นความจริงขึ้นมาได้สำเร็จพระอรหันต์ ท่านไม่ได้ฟังมากเหมือนกับพวกเรา ไม่ได้หาวุ่นวายมาก ท่านน้อมเชื่อจริงๆปฏิบัติตามจริงๆสร้างอินทรีย์คือความเชื่อให้เต็มบริบูรณ์อย่างแรงกล้า สร้าง วิริยินทรีย์คือความเพียรพยายามเพื่อให้บรรลุเพื่อให้รู้ให้เห็น ในธรรมที่เรายังไม่รู้ไม่เห็น สร้างสติ ความระลึก ความพยายาม ไม่ให้ความประมาทเกิดขึ้น สร้างสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ จดจ่อ ไม่ทอดธุระ ไม่หวั่นไหว ในอารมณ์ต่างๆที่จะมาหลอกล่อให้หลง ตลอดถึงสร้างปัญญา เครื่องรู้เห็นความจริงตามพระองค์ ที่พระองค์ทรงสอนและตรัสไว้ทุกอย่าง ให้มั่นคงอย่าให้มีความ สงสัย ลังเลในจิตในใจ ถ้าเราทำอย่างนี้ ธรรมะของจริงย่อมปรากฏ ชัดในจิตใจของเรา เราสิ้นสงสัยในธรรมทั้งหลาย มีศรัทธาอย่างแรงกล้า ในธรรมของพระองค์ เพราะปรากฏขึ้นแล้วชัดในจิตใจ เราไม่ได้เชื่อตามใครๆบอกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรา เห็นแจ้งด้วยปัญญา ที่อาศัยศรัทธาและความเพียรความพยายาม ด้วยจิตใจบากบั่นไม่ท้อถอย เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย ตั้งสัจจะความจริง มาใช้ปฏิบัติ ต่อสัจธรรม ที่เป็นของจริงมีอยู่แล้วแต่จิตใจของเรา ไม่ได้สร้างปัญญาให้เห็นความจริงตามเหล่านั้น ปัญญาอย่างอ่อน อินทรีย์คือปัญญินทรีย์อย่างอ่อนสมาธินทรีย์อย่างอ่อน วิริยินทรีย์อย่างอ่อนความเพียรพยายามยังไม่ เพียงพอเราต้องเพิ่ม ศรัทธาให้มัน เพิ่มความเพียรของเราให้มัน กระชับกว่านี้อีก ให้มันมั่นคงกว่านี้อีก เพิ่มสติระลึกให้มันต่อเนื่องกว่านี้อย่าไปปล่อย ให้ไปอย่างอื่นมากกว่าการ ภาวนา วิจัยวิจารณ์สอดส่องธรรม ซึ่งเป็นเหตุให้นำสติปัญญานำความสุขมาให้ เมื่อเราเห็นความจริงสิ่งเหล่านี้ อันเป็นธรรม สัจธรรมอย่างประเสริฐแล้ว เราก็ไม่หลง เราก็พอ ไม่หิวไม่ ดิ้นรนขึ้นมาอีก เพราะเราหาอีกมันก็ทุกข์อีกได้มาอีกมันก็ทุกข์อีก ขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วไม่เคย ทำให้ใครได้ความสงบได้ความสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีแต่แก่ข้ามคราหิวโหย ดิ้นรนอยู่ตลอด เราก็เห็นอยู่ทุกวันตลอดเวลา จิตไม่สงบ นิ่งอยู่ได้ก็เพราะมันหลงความเกิดอันนี้เอง ที่มันทุกข์อยู่เวลานี้ที่มันโง่อยู่เวลานี้ก็เพราะ มันไม่ได้เรียนรู้ธรรมเหล่านี้ ที่มีอยู่ในตัวของเราเอง ตามที่พระพุทธเจ้าชี้ลงอยู่ตรงนี้ เราทะเลถลายไปทางอื่น พระองค์เห็นอยู่ตรงนี้พระอริยสาวกทั้งหลายก็พ้นทุกข์อยู่ตรงนี้ อริยสัจธรรมก็อยู่ตรงนี้มรรคแปดก็อยู่ตรงนี้ จะไปหาที่อื่น ไปบำเพ็ญที่อื่นให้สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ แต่เรามาใช้ความเพียรปฏิบัติพิจารณาอันนี้ ตลอดเวลาเป็นฐานะเราที่จะได้รู้อริยสัจ เราจะได้รู้ของจริง เราจะได้ความสงบระงับดับเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายาม อย่าจับจับจดจด ทำอย่างจริงใจลงไป ก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน